นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผุสตีวระวันนาเพตี อิทังสัทธากปิละวัตถุง อุปนิสสายะนิโครธาราเม วิหรันโต โปคะระวัสสังอารัพภะกเทสีติอีณบัดนี้อาตมภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา มหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่หนึ่งคือกัณฑ์ทศพร อันประดับด้วย19พระคาถา ซึ่งมีท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพเป็นจำนวนมาก เพื่อฉลองกุศลศรัทธาเพิ่มพูนปัญญาบารมี ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงตั้งใจสดับรับฟัง ความหมายและเนื้อหาตามลำดับดังต่อไปนี้ สมัย ที่พระวิปัสสี สัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงประทับอยู่ณเขมมฤคทายวัน แห่งพันธุมดีนครในครานั้น พระราชาพระนามว่า พันธุมราช เสวยราชสมบัติในกรุงพันธุมดีนคร มีพระราชธิดา สองพระองค์ ครั้งนั้น พระราชาต่างแดนพระองค์หนึ่ง ได้ส่งสุวรรณมาลาราคา100,000กับแก่นจันทร์อันมีค่ามาก มาถวายเป็นบรรณาการ แก่พระราชาพันธุมราชแห่งพันธุมดีนคร พระเจ้าพันธุมราชได้ประทานแก่นจันทร์แก่พระราชธิดาองค์ใหญ่ ประทานสุวรรณมาลาให้แก่พระราชธิดาองค์เล็ก พระราชธิดาทั้งสองพระองค์กราบทูลพระราชบิดาว่า ข้าแต่สมเด็จพ่อ ข้าพระบาททั้งสองจักนำไปบูชาพระพุทธองค์ พระเจ้าพันธุมราชประทานอนุญาตว่าดีแล้ว ราชธิดาองค์ใหญ่บดแก่นจันทร์ให้ละเอียดบรรจุลงในผอบทองคำ ราชธิดาองค์เล็ก ก็รับสั่งให้ทำสุวรรณมาลาเป็นมาลาประดับสวง บรรจุ ในพระอบทองคำแล้วเสด็จไปสู่มฤคทายวันวิหาร พระราชธิดาองค์ใหญ่ทรงบูชาพระพุทธสรีระซึ่งมีวรรณะดั่งทองคำของพระทศพล ด้วยผงแก่นจันทร์โปรยปลายผงแก่นจันทร์ที่เหลือ ในพระคันธกุฎี ทรงตั้งความปรารถนาว่า ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทำการบูชาพระองค์ด้วยจุลแห่งแก่นจันทร์นี้ ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นมารดาแห่งพระพุทธเจ้าในอนาคตการ ส่วนพระราชธิดาองค์เล็กบูชาพระสรีระของพระทศพล ด้วยสุวรรณมาลาที่ทำเป็นอาภรณ์เครื่องประดับสวง ตั้งความปรารถนาว่าข้าพระพุทธเจ้า บูชาพระองค์ด้วยสุวรรณมาลาด้วยอำนาจพุทธบูชานี้ ขอบุญจงบันดาลให้สุวรรณมาลาที่ประดับสวงของข้าพระพุทธเจ้า ตราบจนข้าพระพุทธเจ้าได้บรรลุพระอรหันต์ พระบรมศาสดาทรงอนุโมทนาแก่พระราชธิดาทั้งสองนั้นตรัสว่า เธอทั้งสองได้บูชา อันใดแก่เราในภพนี้ผลแห่งการบูชานั้นจงสำเร็จแก่เธอทั้งสอง เธอปรารถนาอย่างใด จงได้อย่างนั้น พระราชธิดาทั้งสองดำรงอยู่ตลอดชนมายุที่สุดได้บังเกิดในเทวโลกพระราชธิดาองค์ใหญ่เคลื่อนจากเทวโลกท่องเที่ยวอยู่ยังมนุษยโลกเคลื่อนจากมนุษยโลกท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกผลแห่งการบูชาด้วยผงแก่นจันแดงอันพระนางได้ทำไว้แล้วแต่ครั้งวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝ่ายพระราชธิดาองค์เล็กก็ท่องเที่ยวอยู่ในมนุษยโลกและเทวโลกอย่างนั้น ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้าได้เกิดเป็นราชธิดาแห่งพระเจ้ากิกิราชพระนามว่าอุรัชทามีสุวรรณมาลาปิดทรวงราวกับทำด้วยจิตรกรรมสมดังที่ตั้งความปรารถนาไว้ในอดีต เมื่อพระราชกุมาริกามีพระชนมายุ16พรรษาได้สดับภัตตานุโมทนาแห่งพระกัสสปะพุทธเจ้าแล้วทรงตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล การต่อมาในวันที่พระชนกทรงสดับภัตตานุโมทนาพระนางได้บรรลุพระอรหันต์ทรงผนวดแล้วปรินิพพาน ภพชาติต่อมาพระราชธิดาองค์ใหญ่บังเกิดเป็นอัครมเหสีแห่งท้าวสักกะเทวราชชื่อผุษดีเพราะความที่พระองค์มีรัศมีแห่งผิวพรรณและส่วนเบื้องหน้างามด้วยลักษณะอันประเสริฐการล่วงมาบุพนิมิต5ประการเกิดขึ้นแก่พระนางบุษดีคือผ้าที่ทรงเศร้าหมองหนึ่ง ทิพยมาลาเหี่ยวแห้งหนึ่ง พระเสโทไหลออกจากรักแร้หนึ่งพระชวีวันเศร้าหมองหนึ่งทรงเบื่อหน่ายทิพยอาจหนึ่งอันเป็นธรรมดาของเหล่าเทวดาจะจุติ ท้าวสักกะทรงทราบความที่พระนางผุษดีจะสิ้นอายุ จึงพาพระนางไปสู่ นันทวันอุทยาน ให้ประทับบนตั่ง อันมีสิริด้วยยศใหญ่ตรัสว่าผุษดีผู้เจริญเราจะให้พร10ประการแก่เธอเธอจงเลือกเอาพร10ประการอันเป็นที่รักแห่งใจของเธอ พระนางผุษดีเทพกัญญาไม่เข้าใจว่าตนจะต้องจุติเป็นธรรมดาจึงตรัสว่าข้าแต่เทวราชข้าพระบาทได้กระทำบาปกรรมอันใดไว้ในพระองค์หรือฝ่าพระบาทจึงจะให้ข้าพระองค์จุติจากทิพยสถานที่น่ารื่นรมดุจลมแรงพัดต้นไม้ใหญ่ให้หักโค่นไปโดยพลันฉะนั้นดังนี้ ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบว่าพระนางเป็นผู้ประมาท ตรัสว่าบาปกรรมเธอไม่ได้ทำไว้เลยแต่เธอจะไม่เป็นที่รักและเธอจะไม่เป็นที่รักของเราก็หามิได้ แต่บุญของเธอในภพชาตินี้สิ้นแล้วเพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวกับเธออย่างนี้ ความตายของเธอใกล้เข้ามาแล้วเธอจักต้องพลัดพรากไปเป็นธรรมดา เธอจงเลือกรับพร10ประการจากเราผู้ที่จะให้เถิด พระนางผุษดีเทพยกัญญาได้สดับคำท้าวสักกะเทวราชจึงรู้ว่าตนจะต้องจุติแน่แท้เมื่อจะทูลขอพรจึงตรัสว่าข้าแต่ท้าวสักกะ ผู้เป็นจอมเทพข้าพระบาทขอประทานพรจากพระองค์ดังนี้ ขอให้ข้าพระองค์ได้บังเกิดในปราสาทแห่งพระเจ้ากรุงศรีพีเป็นประการต้น ขอให้ข้าพระองค์ทรงนามว่าผุษดีตามนามเดิมหนึ่ง ขอให้ข้าพระองค์มีดวงเนตรดำขลับ ดุจตาของลูกเนื้อทรายหนึ่ง ขอให้ข้าพระองค์มีพระขนงดำสนิทหนึ่ง ขอให้พระเกศาของข้าพระองค์ดำสนิทประดุจปีกแมลงค่อมทองหนึ่ง ขอให้ข้าพระองค์มีพระชวีละเอียดงามปราศจากราคีหนึ่ง ขอให้ข้าพระองค์ เมื่อทรงพระครรภ์ขออย่าได้มีพระครรภ์นูนขึ้นหนึ่ง ขอให้ถันทั้งคู่ของข้าพระองค์อย่าพึงหย่อนคล้อยหนึ่ง ขอให้ข้าพระองค์มีพระโอรสที่ทรงพระเกียรติยศอย่างยิ่งและมีพระราชศรัทธาในกุศลทั้งปวงหนึ่งและสุดท้ายขอให้ข้าพระองค์มีบารมีทรงอำนาจไว้ชีวิตนักโทษประหารได้ ประการหนึ่ง ท้าวสักกะเทวราชสดับดังนั้นแล้วตรัสว่าผุษดีพรทั้ง10ประการที่เธอปรารถนาเธอจงได้พรเหล่านั้นทั้งหมดในแว่นแคว้นของพระเจ้าสีพีดังประสงค์เถิด ในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนากันทศพรดังบาลีข้างต้นที่กล่าวว่าผุษดีวรวนาเพติอิทังสัทธากปิลวัตถุงอุปนิสายะนิโครธาราเมวิหารันโตโบครวัตสังอารัพภกเถสีติ ที่แปลความดังต้นว่าพระนางผุษดีทรงมีผิวพรรณอันประเสริฐพระบรมศาสดาทรงอาศัยเมืองกบิลพัสประทับอยู่ที่นิโครธารามตรัสปรารภฝนบอกขรพัดดังนี้แลสรุปความได้ว่า ในการทำกุศลทุกอย่างนั้นจำต้องมีเจตนาตั้งความปรารถนาตั้งจิตอธิษฐานบารมีเหมือนพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ทำบุญในพระวิปัสสีพุทธเจ้าแล้ว ทรงตั้งความปรารถนาขอเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าในอนาคตการพระนางเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะและปัญญา กระแสบุญที่ทรงบำเพ็ญอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ย่อมไหลเวียนจากภพนี้ไปสู่ภพหน้าพระนางได้ท่องเที่ยวอยู่ในมนุษยโลกและเทวโลกเป็นเวลาช้านานในที่สุดได้เป็นพระพุทธมารดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้สมดังพระราชประสงค์ดังนี้ ขออานิสงส์แห่งธรรมทานบารมีที่ทุกท่านได้บำเพ็ญให้เป็นไปในบัดนี้จงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมให้ผู้เป็นเจ้าภาพพร้อมทั้งสาธุชนพุทธบริษัทผู้สดับรับฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภลปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการกับทั้งเป็นปัจจัยแห่งการรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรมอันเป็นทางนำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์คือพระนิพพานเป็นที่สุด การแสดงพระสัทธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกกันทศพร อันประดับด้วย19พระคาถาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้